แซ่บ อย่าน้ำปลาราดหัวค่อยเด้อ ค่อยสระผมเลยเด้อวันนี้เด้อ
ท่านพี่ จากนี้ไป
วันก่อนอะไรนะ
ข้าคงต้องเลื่อนพิธีของเจ้า
วันก่อนไอ้ตำกล้วย
ระหว่างนั้นเจ้าจงออกไปอยู่นอกวังกับท่านพี่จาอึนก่อน ฮะ อยู่ๆ มีอะไรเหรอพะยะค่ะ ไม่มีเวลาแล้ว ออกไปก่อน แล้วท่านพี่จาอึนจะเล่าให้ฟัง ขอฝากขยอมด้วยนะขอรับ
รีบตามมาเถิด กระหม่อมจะนำพาไป
หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม
มิเป็นไรหรอก จะไม่เกิดอะไรขึ้น เจ้าจงไปเถอะ
เบิ่งหนังไปนำพี่น้อง
หนึ่ง สอง สาม
ดูซีรีส์ทุกคน น้ำปลาหวานหอมแดง
รีบหนีไปเถิดพะยะค่ะ
ขยอมน่าจะยังหนีออกไปไม่พ้นวัง
ทว่า
พวกเขาคิดใช้ข้าเป็นข้ออ้างกบฏ หากขยอมได้ครองราชย์ พวกเขาก็จะไม่มีข้ออ้าง ฉะนั้นแม้เกิดอะไรขึ้น ก็จะต้องปกป้องขยอมไว้ ข้าไม่อาจทนเห็นท่านตาขึ้นมามีอำนาจในราชสำนักได้อีกครั้ง เจ้าจงไปหาขยอม ข้าจะถ่วงเวลา จะต้องช่วยท่านพี่จาอึนพาขยอมออกไปจากวังให้จนได้ เข้าใจหรือไม่
พะยะค่ะ ฝ่าบาท
แซ่บหลายพี่น้อง
กบฏหรือ จะทิ้งพระราชาไว้ไม่ได้นะขอรับท่านพี่
องค์ชายจะต้องอยู่รอด พระราชาจะได้จัดการปัญหาได้พะยะค่ะ
ทว่า
ตามกระหม่อมมาเถิด
ทำไมมันรวมไพร่พลได้เลย มาสู้กันอีกแล้วเหรอ
นั่นนางผู้หญิงที่กล้าครองบัลลังก์ จงจับตัวนางไปซะ
นั่นคือพวกก่อกบฏ จงจับตัวไปให้หมด อย่าให้รอดไปได้